ในเรื่องของการนำ Digital Technologies หรือ Digital Intelligence เนี่ยนะครับเข้ามาใช้นะครับสองส่วน ส่วนแรกก็คือเข้ามาลด Carbon Footprint ข้อที่ สอง คือการนำ Digital Intelligence เนี่ยเข้ามาใช้นะครับในการสร้างนะครับพลังงานใหม่ๆ ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเกณฑ์ที่เรามีการพัฒนาที่ดีนะครับไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่น ในมุมของนโยบายที่เราจะส่งเสริมนะครับการใช้เทคโนโลยีมาปรับปรุงวิธีการผลิตพลังงาน และก็เอาเทคโนโลยีมาเพื่อที่จะลด carbon footprint ถามว่ามันเป็นมันไม่มีการผลิตคาร์บอนไหม มันมีครับมันมี แต่มันเป็นส่วนน้อยมาก มันมี carbon footprint สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์แต่ Impact ที่มันสามารถที่จะลด carbon footprint ให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆได้เนี่ยนะครับมีประมาณถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปัจจุบันนี้นะฮะได้มีการลด carbon footprint ไปแล้วเนี่ยจนถึงหนึ่งหมื่นสองพัน ตัน ประเด็นหลักๆในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เป็นทั้ง challenge แล้วก็เป็นโอกาสนะครับในการพัฒนาประเทศแล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราจะมองสิ่งที่ประเด็นปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของ carbon emission เนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยมันก็จะมาจาก สองสาม กลุ่มนะครับอันดับแรกเลยก็คือเทคโนโลยีที่ปัจจุบันที่มีการใช้งานกันมาในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เป็นตัวที่เป็นการสร้างพลังงานนะฮะอันนี้โดยตัวมันเองเนี่ยมันก็เป็นตัวที่มีการผลิตคาร์บอนเนี่ยจริงๆในสัดส่วนที่มากที่สุดนะครับรองรองลงมาน้องๆกันเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหลายนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็คือในเรื่องของ transportation ใน สาม กลุ่มนี้นะครับจริงๆแล้ว account for เกือบๆทั้งหมดนะฮะของ carbon footprint นะครับทีนี้ถ้าเรามามองในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็โอกาสที่เราจะสามารถที่จะปรับปรุงนะครับตัวเราเองให้ดีขึ้นได้เนี่ยในแต่ละด้านเนี่ยฮะยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีในการใช้ในการผลิตพลังงานเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราได้ได้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับด้วยการใช้ renewable energy นะครับมาใช้ในการผลิตพลังงาน แต่อย่างไรก็ตามจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังเป็นส่วนน้อยนะครับของการใช้พลังงานทั้งหมด แต่วันนี้เนี่ยอย่างเราได้ยินจากทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับเมื่อเช้าแล้วก็ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะได้ยินในรอบหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหรือว่ารัฐมนตรีของกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยทุกคนมองมุ่งไปในทิศทางเดียวกันก็คือการที่จะ drive นะครับการลด carbon footprint นะครับผ่านทางการนำเทคโนโลยีหลาย ๆ ด้านเข้ามาใช้นะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึง Green Technologies เนี่ยผมคิดว่าเราจะเริ่มคุ้นชินเป็นอย่างดีนะครับถ้าเราจะแบ่งกลุ่มเนี่ยจริง ๆ มันอยู่มีอยู่แค่สักประมาณกลุ่ม สอง กลุ่มนะครับใน เทคโนโลยีกลุ่มแรกๆก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการผลิตพลังงานนะครับ วันนี้เนี่ยเทคโนโลยีอย่าง Smart พี วี นะครับกลายเป็นเทคโนโลยีหลักนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าใน scale ไม่ว่าจะเป็น industrial scale นะครับในระดับโรงงานระดับโรงไฟฟ้าเองนะครับไปจนถึงระดับ residential scale ซึ่งในรอบ สอง ปีที่ผ่านมามีอัตรา adoption เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แต่เรายังมี rooms นะครับที่ต้องไปต่ออีกเยอะมากนะครับ เทคโนโลยีในเรื่องของ smart grids นะครับการที่อย่างที่เมื่อกี้นะฮะหลาย ๆ ท่านจะจะจะได้เห็นตัวอย่างมีการพูดถึงว่าเราจะทำยังไงให้การผลิตพลังงาน การ distribute พลังงาน การนำพลังงานไปใช้นะครับมีความมีความชาญฉลาดมากขึ้น โดยการนำ digital technology เข้ามาใช้สองอันแรกเนี่ยผมว่าหลาย ๆ ท่านจะเริ่มเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วนะครับ แต่ใน area ที่สามเนี่ยก็คือในเรื่องของการนำ digital technology หรือ digital intelligence เนี่ยนะครับเข้ามาใช้นะครับสองส่วน ส่วนแรกก็คือเข้ามาลด carbon footprint นะครับของการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับหรือในธุรกิจต่างๆ ลง ข้อที่ สอง คือการนำ Digital Intelligence เนี่ยเข้ามาใช้นะครับในการสร้างนะครับพลังงานใหม่ๆ วันนี้เนี่ยถ้าเรามองนะครับใน driving force สาม ส่วนในการที่เราจะมีการเร่งในการ adopt ใช้ green technologies นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมเชื่อว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับในแต่ละประเทศมีส่วนสำคัญที่สุดนะครับในการผลักดันความที่เราเข้าไปสู่ net zero นะครับประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่เรามีการพัฒนาที่ดีนะครับไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่น ในมุมของนโยบายที่เราจะส่งเสริมนะครับการใช้เทคโนโลยีมาปรับปรุงวิธีการผลิตพลังงาน และก็เอาเทคโนโลยีมาเพื่อที่จะลด carbon footprint carbon footprint ในระดับ residential area space ด้วยนะครับ อันกลุ่มที่สองนี่ก็คือในเรื่องของเงินทุนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราได้เห็นนะครับเงินเงินทุนที่จะมาในเรื่องของ Green Fund เนี่ยนะครับในที่มาจากภาครัฐบาลที่มาจากภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ที่มาจากในเรื่องของกองทุนต่างๆนะครับที่จะมา support และสนับสนุนการใช้งาน ซึ่ง direction นี้นะครับก็ล้อกันไปตามกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างอันมากนะครับ ก็คือปัจจัยที่เกี่ยวกับธุรกิจทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงกดดันนะครับจากภายนอกนะครับในเรื่องที่การผลักดันให้มีการบังคับใช้ และมาบังคับให้เกิดการปรับตัวนะครับไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การตกลงกันในระหว่างกลุ่มธุรกิจนะครับที่จะพยายามจะหา win-win situation นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับถามว่ามันเป็นมันไม่มีการผลิตคาร์บอนไหม มันมีครับมันมี แต่มันเป็นส่วนน้อยมากนะครับ โดยตัวมันเองเนี่ยนะครับ มันมี carbon footprint สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์แต่ Impact ที่มันสามารถที่จะลด carbon footprint นะครับให้กับอุตสาหกรรมอื่น ๆ ได้เนี่ยนะครับมีประมาณถึง สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เทคโนโลยี ไอ ซี ที หรือ Digital Intelligence ทั้งหลายในปัจจุบันนี้นะฮะได้มีการลด carbon footprint ไปแล้วเนี่ยจนถึง หมื่นสองพันนะตันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราได้เรากำลังที่จะได้เห็นเทคโนโลยีนะครับอื่นๆนะครับเกิดขึ้นมากมาย ในส่วนของหัวเว่ยนะครับ เรามีธุรกิจนะครับแล้วก็เทคโนโลยีนะครับอยู่ในกลุ่ม ห้า กลุ่มธุรกิจหลัก ก็คือเทคโนโลยีด้านของ telecommunications ด้านของ cloud computing ด้านของ networks ด้านของพลังงานนะครับ แล้วก็ด้านของ consumer electronics นะครับ ซึ่งในทั้ง ห้า ด้านนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะฮะเกิดการปรับปรุงแล้วก็เกิดการพัฒนานะครับ การลด carbon footprint นะครับลงใน industry ต่างๆนะครับ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่เป็น Digital Intelligence บน Cloud Computing นะครับ ท่านหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบว่าในธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Data Center ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมา เงินลงทุนในในเรื่องของการสร้าง Data Center นะครับในประเทศไทยเนี่ยนะฮะผงสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเทคโนโลยีในด้านของ Cloud Computing Cloud Computing เนี่ยสามารถที่จะสร้างเอานำมาใช้เพื่อจะทำให้การ utilize resource ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ computing storage นะครับการนำเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ นะครับเข้ามาใช้ในการปรับปรุงวิธีการทำงาน ปรับปรุงวิธีการเข้าถึงนะครับถึงตลาดเนี่ยนะครับเพื่อจะลด carbon footprint นะครับของเทคโนโลยีแล้วก็ของธุรกิจในด้านต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยก็คือการที่เราจะทำยังไงที่เราจะเอา digital technology มาใช้นะครับในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพาณิชย์นะครับ ถ้าเรามองเนี่ยนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอย่างเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น mobile commerce หรือ e-commerce นะครับหรือลักษณะในปัจจุบันเนี่ยมันมีการลดนะครับ carbon footprint ทางทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการลดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้เกิดการเข้าถึงถึงผู้บริโภคนะครับในด้านต่างๆนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะฮะมีการลงทุนนะครับมีการดึง เอฟ ดี ไอ Foreign Direct Investment เข้ามาในประเทศ ในส่วนของหัวเว่ยเนี่ยนะครับเราลงทุนในด้าน Data Center ในประเทศไทยเนี่ยถึง สาม Data Center ซึ่งมันเป็น Green Data Center นะครับเป็น Data Center ที่สามารถที่จะให้บริการนะครับโดยมี performance ที่สูงในขณะเดียวกันเนี่ยมี Carbon Footprint นะครับที่ต่ำและสามารถเข้ามา enable ให้ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจนะครับทั่วโลกทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะลด Carbon Footprint ลงได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เอาเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาร่วมกับ global partner ecosystem นะครับทั้งหลายนะครับและนำเข้ามาเนี่ยมา ปรับปรุงนะครับ Ecosystem ในประเทศไทยทำให้ Partner Ecosystem ในประเทศประเทศไทยเนี่ยนะมีความแข็งแรงสามารถที่จะ ช่วยกันนะฮะสร้างเอาเทคโนโลยีเหล่าเหล่านี้เนี่ยนะฮะเข้ามาใช้แล้วก็มีการ สร้างความแตกต่างในด้านทางด้านของการลด carbon footprint นะครับ นอกจากเทคโนโลยีที่มาช่วยนะครับในการลดการใช้งานนะครับในการลดการใช้งานพลังงานเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยีที่สามารถที่เข้ามา address นะครับการสร้างพลังงานโดยตรงนะผมเชื่อว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ก็คือในในด้านของ All Scenario พี วี นะครับแล้วก็ Energy Storage ในรอบ ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นแทบจะทุกอุตสาหกรรมนะครับ adopt ใช้เทคโนโลยีในเรื่องของ Smart พี วี นะครับ และสิ่งที่เรากำลังจะเห็นในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาก็คือ ตอนนี้ทางฝั่ง residential นะครับทางฝั่งบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับมีการพัฒนาปรับปรุงการ adoption ของ Smart พี วี ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับบ้านใหม่ๆ ที่ถูกสร้างในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจะมีในเรื่องของ Smart พี วี built in นะครับอยู่ในระบบนะครับเรียบร้อยนะฮะตั้งแต่ก่อนสร้างบ้านนะครับ วันปีนี้นะครับเราจะได้เห็นการที่หัวเว่ยนำ residential smart พี วี solution นะครับเข้ามานำเสนอนะครับอยู่ในหัวเว่ยนะครับ retail center ทั้งหลายนะครับทั่วประเทศไทย เวลาเราพูดถึง all scenario พี วี เนี่ยนะครับเราไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องของอการผลิตนะครับพลังงานจากจากโซลาร์นะครับเรามองถึงหลังจากมีการผลิตแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจัดเก็บยังไงนะครับมีการนำไปใช้ยังไง ความปลอดภัยในเรื่องของการผลิตและระหว่างการจัดเก็บเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีในด้านของ Smart พี วี เนี่ยนะครับโดยเฉพาะของหัวเว่ยเนี่ย rely heavily นะครับบนงบประมาณ อาร์ แอนด์ ดี มหาศาลนะครับปีหนึ่งเนี่ยในปีที่ผ่านมาหัวเว่ยใช้งบประมาณทำ อาร์ แอนด์ ดี ถึง ยี่สิบสาม billion นะครับ ยู เอส dollars นะครับ นะครับก็ประมาณแสนล้านบาท นะครับซึ่ง สิ่ง ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการที่เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่นอกจากที่จะมี efficiency แล้วก็มี very little carbon footprint ในตัวมันเองแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะเข้าไปช่วยสร้าง impact นะครับในการลด carbon footprint กับ industry อื่นๆ สิ่งสำคัญก็คือเราไม่ได้มองแต่ในเรื่องของการผลิตจัดเก็บ เรามองในเรื่องของการนำไปใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นใน vision ของเราเนี่ยเรามองว่า Digital Intelligence เนี่ยมามีบทบาทในการเอาพลังงานที่ผลิตขึ้นได้เนี่ยนะครับไปใช้งานกับ element อื่นๆนะครับนอกจากรถนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะเข้าไปสู่การบริหารจัดการ smart device อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับบ้านนะครับหรือในระดับองค์กรหรือในระดับเมืองนะครับถ้าวันนี้เนี่ยท่านอาจจะได้เห็นในคอนเซปต์ของ Smart City นะครับในหลาย ๆ เมืองทั่วโลกเนี่ยนะครับพลังงานเนี่ยเป็น โฟกัสที่สำคัญอันหนึ่งนะครับในการนำ Digital Intelligence เข้ามาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะนะครับ แต่สิ่งที่เรามองสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยฮะที่เราใช้งบประมาณ อาร์ แอนด์ ดี ไปมากมายมหาศาลเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะถูกนำมาใช้งานได้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกอย่างในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไม่มี local ecosystem นะครับที่มีความแข็งแรงนะครับมีความนำไปใช้ได้ได้ได้จริงและได้เป็น เพราะฉะนั้นเราเชื่อในเรื่องของการลงทุนนะครับนอกจากลงทุนในการนำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาลงทุนในการต่อยอดเทคโนโลยีในประเทศแล้วเนี่ยเราลงทุนในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพและ skill นะครับของคนในประเทศ เรามีการทำงานร่วมกันนะครับกับหน่วยงานราชการนะครับสถาบันการศึกษานะครับแล้วก็องค์กรหลาย ๆ องค์กรเอกชนเนี่ยเพื่อที่จะเสริมสร้าง capability ของคนนะครับ อย่างเรื่องแรกเนี่ยนะครับเรามองในเรื่องของการอย่างเรื่องของของ Smart พี วี เนี่ยนะครับเรามีโปรแกรมที่เราจะ train นะครับแล้วก็ recruit partner ใหม่ ห้าร้อย กว่ารายนะครับที่จะเข้ามาช่วยกันนำเทคโนโลยีในเรื่องของ Smart พี วี เนี่ยโดยเฉพาะเข้ามาช่วยการเพิ่ม coverage ในในเรื่องของ residential markets นะครับเพราะทางด้าน industrial markets เนี่ยในหลายปีที่ผ่านมาแข็งแรงอยู่แล้ว ตอนนี้แทบจะเรียกว่าไม่มีโรงงานไหนเลยที่ไม่ได้ใช้นะครับในในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีโปรแกรมที่จะ train นะครับบุคลากรที่จะทำหน้าที่ support ติดตั้งนะครับ survey ออกแบบนะครับในระบบของ Smart พี วี ทั้งหมดทำยังไงถึงแม้เทคโนโลยีมันมีความปลอดภัยใช่ไหมฮะโฟกัสในเรื่องของ security มีเกิดไฟรั่วไฟอะไรมันตัดได้เองเนี่ยแต่ความสามารถและ skill ในการ survey นะครับติดตั้งให้ถูกต้อง ติดตั้งให้ถูกจุด ใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็มีการทำ training certification นะครับเพื่อให้มีการทำเทคโนนำเทคโนโลยีเหล่านี้นะฮะไปใช้ สิ่งสำคัญก็คือเราก็ได้ extend เวลาเรามอง ecosystem เนี่ยเราไม่ได้มองเฉพาะในเรื่องของ technical เท่านั้นนะฮะเรามองในเรื่องของ commercial ecosystem ด้วยนะครับในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราได้มีการร่วมมือกันนะฮะกับสถาบันการเงินนะครับอย่างโดยเฉพาะอย่าง K-Bank นะครับก็จะมีการทำร่วมกันทำ financial package นะครับให้กับเรื่องของ residential smart พี วี นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลดนะครับ carbon footprint ลงไปได้แล้วถึงประมาณเกือบ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ตันนะครับเปรียบเทียบนะครับเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ยสามสิบสามล้านต้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็ mission ของหัวเว่ยเนี่ยถ้าท่านได้เห็น very simple นะครับ แล้วท่านจะได้เห็นเลยว่าเรามีการผลักดันเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้าไปสู่เป้าหมายที่เราจะนำ Digital Intelligence เนี่ยเข้ามาสู่คนนะฮะทุกคนนะครับบ้านทุกบ้านแล้วก็องค์กรทุกองค์กรนะครับเพื่อให้ทั้งคนทั้งบ้านทั้งองค์กรเนี่ยนะฮะมีความสามารถในการเชื่อมต่อถึงกันนะครับมีความฉลาดนะครับแล้วก็มีความมีในเรื่องของ sustainability นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านทุกสวัสดีครับ